สวัสดีค่ะ ดิฉันมลิซอนเนตรวงศ์จาก UFX Market ซึ่งเป็นโบรกเกอร์ชั้นนำที่ติดอันดับ 1 ใน 3 ของโลก สำหรับเช้านี้ดิฉันจะขอนำเสนอสถานการณ์การเปลี่ยนแปลงทองคำประจำวันจันทร์ที่ 29 กรกฎาคม 2556 ค่ะ ภาพรวมของตลาดวันนี้ราคาทองคำในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา แกว่งตัวผันผวนระหว่าง 1,296 ถึง 1,347 ดอลลาร์สหรัฐต่อทรอยออนซ์ค่ะ โดยมีราคาปิดเพิ่มขึ้นที่ 38 ดอลลาร์สหรัฐต่อทรอยออนซ์ ราคาทองคำสามารถยืนอยู่เหนือ 1,330 ดอลลาร์สหรัฐต่อทรอยออนซ์ได้ เนื่องจากการอ่อนค่าของเงินดอลลาร์สหรัฐค่ะ จากความหวังว่าเฟดจะสามารถกระตุ้นเศรษฐกิจต่อไปสำหรับในสัปดาห์นี้ นักลงทุนจับตาดูการประชุม FOMC ของสหรัฐในวันที่ 30 ถึง 31 กรกฎาคมค่ะ โดยคาดว่าเฟดจะยังคงอัตราดอกเบี้ยไว้ในระดับเดิม ส่วนการปรับลดมาตรการการซื้อพันธบัตรลงในการประชุมในเดือนกันยายน คาดว่าจะเร็วเกินไปค่ะ ส่วนแนวโน้มตลาดวันนี้ ราคาทองคำปิดที่ 1,333.29 ดอลลาร์สหรัฐต่อทรอยออนซ์ค่ะ มีความเคลื่อนไหวในกรอบในระหว่าง 1,312 ถึง 1,340 ดอลลาร์สหรัฐต่อทรอยออนซ์ค่ะสำหรับในช่วงเช้าวันนี้ราคาเคลื่อนไหว อยู่ในกรอบในระดับบริเวณ 1,327 ดอลลาร์สหรัฐต่อทรอยออนซ์ค่ะ คาดว่าวันนี้มีแนวต้านบริเวณ 1,340 1,350 เหรียญสหรัฐ และแนวรับ 1,314 1,310 เหรียญสหรัฐค่ะ หากท่านต้องการข้อมูลเพิ่มเติม สามารถศึกษาได้ที่ ขอโทษนะคะ หากท่านต้องการศึกษาข้อมูลในการเทรดตลาดหลักทรัพย์สินค้าโภคภัณฑ์ที่สำคัญสำคัญของโลก ศึกษาข้อมูลได้ที่เว็บไซต์ ufxmarket.com/th ค่ะสำหรับวันนี้ขอให้นักลงทุนทองคำทุกท่านโชคดีค่ะ